เลือกเตาอบแบบไหนดีคะ ถามตัวเองวันนี้ต้องการอะไรจากเตาอบ ถ้างานนุ่มเราจะใช้ไฟบนไฟล่างซึ่งอบได้ทีละ1ชั้น ไฟบนไฟล่างจะค่อยๆสุกหนานุ่มอุ้มน้ำ งานใหญ่งานนุ่มนึกถึงไฟบนไฟล่างนะจ๊ะ แต่ถ้าเตาที่มีฟังก์ชันพิเศษหรือที่เราเรียกว่าพัดลมร้อน 3 ชั้น เหมาะกับงานกรอบงานแห้ง มันจะค่อยๆดูดน้ำออกจากงาน มันก็เลยเหมาะกับคุกกี้ ปังกรอบ ปังปิ้ง มาการอง พาย ทาร์ต ชีส เอแคร์ งานกรอบ 3 ชั้นต้องเป็นเตาพิเศษที่อบได้ คุณจะได้เช่นคุกกี้ที่กรอบมาก ใหญ่นุ่มหนา ไฟบนไฟล่าง 1 ชั้น คือเตาอบไฟบนไฟล่าง พัดลมร้อนคืองานกรอบงานแห้ง ที่เหลือคือคุณภาพการเลือกเตา ลดเลือกใช้เตา built-in เพราะเก็บความร้อนได้ดี มันก็เลยทำให้เราสุกเร็ว นั่นคือคำตอบว่าทำไมอันนี้อบนาน อันนี้อบไม่นาน เตา built-in จะสุกเร็วกว่าเตาติ้ง จะสุกเร็วกว่าเตาแก๊สคุมไฟฟ้า เมื่อสุกเร็ว มันเลยนุ่ม มันเลยฉ่ำ มันเลยทำให้เนื้อเค้กออกมาพรีเมียมกว่า ไม่แห้ง ไม่กระด้าง แฉะไม่แฉะขึ้นอยู่กับเตา สีเสมอไม่เสมอขึ้นอยู่กับรุ่นกับยี่ห้อของเตา อบนานไม่นานขึ้นอยู่กับการเก็บความร้อนของเตา อบได้1ชั้น 3 ชั้น คือฟังก์ชันพิเศษที่มากับเตา นี่คือเคล็ดลับในการเลือกใช้เตา ลดใช้เตาตัวที่อบเค้กสีเสมอ เพราะเราทำเค้กถาด งานเค้กไข่ ลดเลือกใช้เตานุ่ม เพราะงานเค้กไข่ของรถมันคืองานนุ่ม แต่ถ้ารถอยากจะทำงานกรอบ รถก็ยังมีฟังก์ชันพัดลมร้อนไว้เล่น เลือกเตาอบดีๆ เราจะใช้นานได้ยาวๆ เตาที่รถใช้งานมา 5 ปีแล้วยังไม่พัง ใช้เป็นเตาจะต่อยอดทำเงินปัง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 ให้เราได้เยอะเลย อยากให้ทุกคนมีความสุขกับเตาอบกับเบเกอรี่ รู้ใจเตา รวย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  เจอสูตรดีเจอครูรสคุณจะโชคดีค่ะ